เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่ราชธานีอโศกของวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ปริมาณน้ำตอนนี้ก็มีระดับสูงขึ้นสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ แม้ว่าพายุนูโรผ่านไปแล้วนะคะ แต่ปริมาณน้ำที่หลากมาทั้งชีทั้งมูลก็ยังมาเรื่อยๆค่ะ ระดับน้ำที่ราชธานีอโศกก็สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เกิน ห้าสิบ เซนเกือบถึงเมตรหนึ่งทุกวันเลยนะคะ ในช่วงนี้โดยเฉพาะที่เฮือนบวรที่ตอนนี้ถือว่าเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวของชาวชุมชนที่หนึ่ง มีสองที่นะคะก็คือเฮือนศูนย์แล้วก็ที่เฮือนบวร เฮือนบวรนี้ตอนนี้มีการสุ่มเสี่ยงค่ะที่น้ำจะท่วมถึงชั้นหนึ่งก็เหมือนที่เฮือนศูนย์ศูนย์นะคะ ซึ่งตอนนี้น้ำก็ท่วมเรียบร้อยแล้ว ที่เฮือนบวร ตอนนี้พวกเรามาอยู่กันเต็มชั้นหนึ่ง มาวันนี้ค่ะ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากกินข้าวอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังเที่ยงพวกเราก็มาโฮมแหงกันเพื่อมาช่วยกันย้ายครัวขึ้นไปที่ชั้นสอง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ากระบวนการการย้ายครัวของมดน้อยๆชาวบ้านราชเป็นอย่างไรค่ะ กระบวนการย้ายของก็ไม่ยากไม่เย็นนะคะ ก็ทำตามภาษามีของพวกเราค่ะ ก็คือใครที่ประจำการอยู่ที่ในบ้านราชอยู่ที่ศูนย์พักพิง ก็ช่วยกันเก็บข้าวเก็บของนะคะ รวบรวม แล้วก็ลากมาจากบริเวณครัวด้านฝั่งฝั่งทางทางโน้นนะคะ แล้วก็เข็นกันมาค่ะ เข็นกันมาเพื่อที่จะมาขึ้นลิฟต์บริเวณอีกฝั่งตรงกันข้ามค่ะ ฝั่งสวนเพอร์มาคัลเจอร์นะคะ ถ้าน้ำท่วมมาก็คงจะลำบากในการเคลื่อนย้ายโดยลิฟต์แต่ว่าในภาวะอย่างนี้น้ำยังท่วมไม่ถึงการบริหารจัดการก็จะง่ายขึ้นค่ะ โดยเฉพาะ อุปกรณ์อะไรที่หนักๆเราก็ใส่ลิฟต์ขนขึ้นมาค่ะ ลิฟต์นี้นะคะก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นหลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นบทเรียนของพวกเรานะคะ ในการที่จะขนย้ายข้าวของต่างๆ ขึ้นที่สูงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้นมีความยากลำบากกันมากเลยค่ะ ในปีนี้นะคะ หลังจากที่พวกเราสร้างลิฟต์ที่ขนของชั่วคราวขึ้นมาปีนี้ได้ใช้แล้วนะคะ ผ่านไปเพียง สาม ปีเท่านั้น ลิฟต์เหล่านี้ได้ใช้ขนสิ่งของต่างๆ โดยเฉพาะเป็นอุปกรณ์ของโรงครัว เพื่อที่จะมาประกอบอาหารให้พวกเรา ถ้าขึ้นมาถึงชั้น ชั้นสองของเฮือนบวร เรียกว่าระดับน้ำ จะมาแค่ไหนคิดว่ารับมือได้เรียบร้อย แล้วก็ อยู่กันได้นานเลยค่ะ นานจนเบาใจ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าขึ้นมาชั้นสองเฮือนบวร ทุกอย่างก็จะลงตัว แล้วก็หมดกังวล ก็ติดตามสถานการณ์ที่บ้านราชกันต่อไปนะคะว่าน้ำจะขึ้นมาในระดับไหน จะเป็น สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ติดตามชมกันต่อไปค่ะ เจริญธรรมค่ะ
นี่แหละสายน้ำถูกกันถูกขวางก็จะไป สุดแรงนี่แหละสายน้ำอ่อนโยนแต่แล้วกลับโหดร้ายน้ำเอ่ย ขอบคุณที่ให้บทเรียนแก่คน